ลุง
ลุง
แกเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูก
ถอยไปอย่ามาจับตัวฉันฉันบอกให้ไปไงไปไกลๆเลยตัวก็เหม็น ไปสิอย่ามายุ่งกับฉัน
เอาลูกทำไมเพิ่งมาล่ะคนอื่นน่ะเขาเข้าออฟฟิศกันหมดแล้วนะ
แม่ หนูบอกแม่กี่ทีแล้วว่าเวลาอยู่ข้างนอกอ่ะอย่าเรียกหนูว่าลูกได้ไหม เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาหนูอายเขานะแม่
เนี่ยแล้วเองทำไมเพิ่งตื่นมาป่านนี้ล่ะฮะ
นี่แม่ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอแล้วทำไมไม่ปลุกหนูล่ะ
ก็แม่น่ะปลุกเองแล้วเองน่ะไม่ตื่นเองนาฬิกาปลุกแม่ก็ตั้งไว้ให้เองไม่ได้ยินหรือไงฮะ
เออเออเออเอาเถอะแม่เอาเถอะฉันจะรีบไปทำงานโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงลุง
อะไรอีกล่ะ
อ่ะข้าวลูกแม่เอาข้าวมาให้หนูด้วย
แม่เก็บไว้กินเองเถอะนะ จะให้ฉันกินข้าวกล่องนี่นะอายเขาแย่เลยเอางี้เอาตังมาฉันจะไปซื้อเอง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
มานี่
เอา
ช้าไม่ต้องนับหรอกแม่
แล้วเองเอาไปหมดเนี่ยแล้วแม่จะกินอะไร
อุ้ยแม่แม่จะไปใช้อะไรนักหนาเป็นแม่บ้านน่ะไม่ได้ใช้อะไรหรอกโอ้ยฉันจะรีบไปทำงานแล้ว เออ ทีหลังนะแม่ เจอฉันอยู่ข้างนอกอย่าเรียกว่าลูกเป็นอันเด็ดขาดเลยฉันอายเขารู้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย
หิวข้าวเนี่ย
โอ้ย วันนี้มีแต่เรื่องปวดหัวว่ะโดนท่านประธานด่า โอ้ยโปรเจกต์ก็ยังไม่เสร็จเลยโดนไปสองเด้งเลยนะเว้ยเนี่ย
นี่แกจะไปซีเรียสทำไมแกก็จ้างพวกเด็กฝึกงานดิจ้างแค่ไม่กี่บาทมันก็ทำให้แล้วปะ
ใช่ อีกอย่างบ้านแกก็ออกจะรวยจะกลัวทำไมวะ
อืม เนาะ
ฉันกลัวทำงานไม่เสร็จทำงานไม่เรียบร้อยนะสิถ้าโดนใบเตือนอีกรอบนึงจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ยคิดมากน่ะ
เฮ้ยป้า ป้าเป็นอะไรไหมครับ
ป้า
ป้า ป้าครับ
ป้าป้าป้าลุกขึ้นก่อนค่ะ ป้า เดินดีๆค่ะเดินดีๆ
ป้าเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
โอ้ยสงสัยอากาศจะร้อนป้าทานข้าวหรือยังคะ
ยังเลยจ้ะ
งั้นดีเลยค่ะป้าไปทานข้าวกับพวกหนูก็ได้ค่ะป้าจะได้มีแรงทำงาน
นี่นี่ฉันว่าพวกแก เลิกยุ่งกับป้าเถอะป้าแกก็บอกอยู่แล้วว่าไม่เป็นอะไรอ่ะ
ลุง แกก็เห็นว่าป้าไม่สบายอยู่นี่ไง
เออ
และอีกอย่างอ่ะ แกก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน ป้าแกก็ทำงานอยู่ในบริษัทนี่แหละ
ป้าไม่เป็นไรแล้วจ้ะ ป้าดีขึ้นแล้ว ป้าขอขอบใจพวกเองทั้งสองคนมากเลยนะ ขนาดคนอื่นแท้ๆยังเป็นห่วงป้าเลย ยังไงป้าก็ขออวยพรให้พวกเองสองคนน่ะเจริญเจริญนะลูก
ครับ
เดี๋ยวป้าจะไปทำงานก่อนนะ
ไหวใช่ไหมคะป้า
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวหนูเก็บของให้นะคะ
พาป้ามาพาป้า
ไหวนะคะป้า
จ้ะไว้จ้ะ
ค่อยๆเดินนะครับ
จ้าใจนะจ๊ะ
สงสารป้าเขาเหมือนกันนะ เนี่ยแกชอบแอบมามองพวกเราอยู่บ่อยๆ
เออ อีกอย่างป้าแกเคยบอกนะไว้แก ว่าป้าแกมีลูกทำงานอยู่ที่บริษัทเนี้ย
เอ้าเหรอ ป้าแกมีลูกทำงานอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
เออฉันว่าพวกเราเลิกคุยเรื่องป้ากันดีกว่าเนาะฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยไปกินข้าวกันเถอะไป มา เร็วๆดิ มาได้แล้วโอ๊ย
ไป
เร็วสิ
เออพี่ก๊อฟไอ้ลุงมันไปไหนของมันวะ
ไม่รู้ดิเห็นเรื่องงานแล้วมันบ่นว่าปวดหัวแล้ว
สงสัยมันกลับบ้านแล้วปะ
พวกแก พวกแกสองคนโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยลุงลุง แกเป็นไรเนี่ยลุง
ลุง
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 ลุงแกเป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยค่ะใครอยู่ตรงนี้ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับ
ใครเป็นไร
ลุงแกเป็นไรเนี่ย
ช่วยด้วยครับลุงไม่สบายครับ
ลุง กระเป๋ากระเป๋า
แกไหวไหม ลุง
ลุงอาปากลูก เป็นไงบ้าง ลุงลุงลุกไหม
ลุง แกเป็นไงบ้าง
ลุง
ป้าครับ ป้ารู้ได้ยังไงครับว่าลุงไม่สบาย
เออ แล้วป้ารู้ได้ไงคะว่าในกระเป๋าลุงมียา ป้าคะ ป้าบอกพวกเรามาเถอะค่ะ
เออ คือป้าน่ะเป็นแม่ของลุงน่ะ ลุงน่ะเขามีโรคประจำตัวอยู่นะลูก อีกอย่าง เขาน่ะอายแม่ที่มีแม่เป็นแม่บ้านน่ะ ลุง เป็นไงบ้างลูกตื่นได้แล้วลูกลุง
ลุง
ลุง
ดีขึ้นไหม
ตื่นลูก
อุ๊ย ออกไปจากตัวฉันนะสกปรก
ลุง
ลุกขึ้นหน่อยครับ
ลุง
ลุง
แกเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูก
ถอยไปอย่ามาจับตัวฉันฉันบอกให้ไปไงไปไกลๆเลยตัวก็เหม็น ไปสิอย่ามายุ่งกับฉัน
ลุง
ไป
แม่เป็นห่วงลูกนะ
ลูกอะไรไปเลย เลิกยุ่งกับฉันได้แล้วไปสิ
ลุง
นี่ลุง ทำไมแกทำแบบนี้กับแม่ของแกวะ
แม่อะไรแม่ใครใครเป็นแม่ฉัน
นี่ลุง พวกเราสองคนอ่ะรู้หมดแล้วนะว่าป้าแม่บ้านอ่ะเขาเป็นแม่แก แกเลิกโกหกพวกเราได้แล้ว
ใช่ แกรู้ตัวไหมลุงว่าแกทำตัวแย่มากอะ
ก็ก็ฉันอายเนี่ย ถ้าฉัน บอกพวกแกไปว่าฉันอ่ะเป็นลูกของแม่บ้านอ่ะแล้วพวกแกจะคบฉันเหรอ
ทำไมแกคิดแบบนั้นวะลุง
อืม
ฉันยอมรับนะเว้ย ว่าฉันก็ไม่ได้ดีไปซะทุกเรื่อง แต่ถ้าจะให้ฉันเลือกคบเพื่อนเพราะเรื่องแค่นี้ฉันไม่ทำหรอก แต่ที่ฉันจะเลิกคบกับแก ก็เพราะเรื่องที่แกไม่ยอมรับว่าแม่เป็นแม่ของแกต่างหาก
ใช่ลุง แกรู้ไหมว่าแกโชคดีขนาดไหนที่มีแม่คอยปกป้องแกแบบเนี้ย แกดูอย่างฉันสิหน้าแม่อะฉันยังไม่เคยได้เห็นเลยอะ แกรู้บ้างปะว่าฉันอะก็อยากมีแม่เหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่ว่าฉันอะไม่มีโอกาส แกอะคิดสมัยนะก่อนที่แกจะไม่มีโอกาส
ฉันขอโทษพวกแกสองคนด้วยนะที่ผ่านมาฉันโกหกพวกแกมาตลอดเลยอ่ะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรลุง แกไม่ต้องขอโทษพวกฉันสองคนหรอก คนที่แกจะควรขอโทษที่สุดอ่ะ คือแม่ของแกต่างหาก
ใช่แกไปขอโทษแม่แกเถอะ แล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ยดีขึ้นหรือยังฮะ
อืมดีขึ้นแล้ว
ไปสิแกแม่แกรออยู่นั่นไง
อืมอืม แม่ หนูขอโทษนะคะแม่ ที่ทำตัวดีๆกับแม่มาตลอดเลยอ่ะ แม่แต่ตอนเนี้ย ลุงไม่อายใครแล้วนะ ที่ลุงมีแม่เป็นแม่บ้าน ลุงไม่อายใครแล้วแม่ ลุงทำร้ายจิตใจแม่มาตลอดเลยอ่ะ ลุงขอโทษนะแม่แม่ยกโทษให้ลุงนะนะแม่
ลุง แม่น่ะไม่เคยถือโทษโกรธลุงนะลูกนะ ต่อให้ลูกจะทำตัวไม่ดีกับแม่แบบไหน แม่น่ะก็ยังรักลูกเหมือนเดิม แม่ แม่รักหนูนะลูกนะ
ลุงก็รักแม่
ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มใหม่นะลูกนะ แม่ก็จะเป็นแม่ที่ดีของลูกตลอดไป
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะแม่นะแม่เลิกร้องได้แล้วดูดิ ขี้มูกไหลเลยนะแม่ รักแม่ที่สุดเลยอะ เลิกร้องได้แล้ว
จ้ะลูก
ไหนดูดิยังร้องอยู่เปล่า ขี้มูกดู น้ำตาด้วย <laughs> เริ่มต้นใหม่นะ